และในเวลาไล่เลี่ยเช่นเดียวกันนะคะก็เกิดคำถามต่อยอดไปถึงอีกหนึ่งประเด็นก็คือความจำเป็นของการบังคับใช้กฎหมายพิเศษหรือกฎอัยการศึกซึ่งขณะนี้ใช้มานานกว่า 6 เดือนแล้วค่ะสำหรับนักสังเกตการณ์ทางการเมืองบางคนก็ระบุว่าดูเหมือนจะใช้นานเกินไปเพราะว่าที่จริงประเทศก็อาจจะกำลังสูญเสียโอกาสเมื่อไม่ได้เข้าสู่สถานการณ์ปกติแต่สำหรับนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ระบุว่าผมก็ไม่มีความสุขแต่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้กฎอัยการศึกและวันนี้ย้ำเช่นเดิมนะคะว่าจะต้องคงกฎอัยการศึกเอาไว้ ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
แค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้ว นะให้ความสำคัญ
ท่านนายกครับขอเคลียร์เรื่องอัยการศึกหน่อยชัดๆนี่คือจะประกาศไปจนกว่าจะรัฐบาลจะปฏิรูปเสร็จและทำงาน
ยังไม่มีการเลิก ถึงเมื่อไหร่เมื่อนั้น อันนี้เรื่องอะไรที่อยากจะพูด
คำตอบและการแสดงออกของนายกรัฐมนตรีเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการยกเลิกกฎอัยการศึกทั่วประเทศ
ไอ้เรื่องการลงทุน
หลังจากเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ย้ำถึงความจำเป็นของกฎหมายพิเศษ
ยิ่งใช้อำนาจยิ่งไม่มีความสุขผมบอกให้ แต่มันก็จำเป็น นะเพราะนั้นก็
หลังจากมีการแสดงความไม่เห็นด้วยด้วยการจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในสถานที่ต่างๆตลอดสัปดาห์
เนี่ยก็มีแบบเนี้ยเอาไป เดี๋ยวเราก็ดูแล
ทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเพื่อปรับทัศนคติ
การทำงานของเราเนี่ยโอเคผมพร้อมจะรับฟังทุกเรื่องจากทุกคนนักศึกษาทุกคนส่งมาแต่ถ้ามาบอกว่าขอเป็นประชาธิปไตยขอเลือกตั้งผมก็ให้ไม่ได้ เนี่ยขอเรื่องเดียวทำไมอ่ะเรื่องอื่นผมก็ฟังหมดอ่ะ แต่เรื่องอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามาขัดขวางการทำงานมันไม่ใช่เวลานะ ไม่ใช่เวลาแล้วเวลาที่มันเกิดเหตุในช่วงที่ผ่านมา ท่าน ก็คิดเอาแล้วกัน นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างประกาศกองทัพบก ฉบับที่1เรื่อง
20 พฤษภาคมที่ผ่านมา
การประกาศใช้กฎอัยการศึก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น
มาตรา 2และมาตรา
ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศ
4 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก
ภายหลังมีการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ปลายปี
พุทธศักราช 2457 ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร
2556
ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม
ก่อนที่การรัฐประหารโดยคสช.จะเกิดขึ้นใน2วันถัดมา ภายหลังการเจรจาร่วมกันระหว่างแกนนำกลุ่มการเมืองไม่ประสบผลสำเร็จ ทำให้การชุมนุมทางการเมืองระยะเวลากว่า 7 เดือนถูกยุติโดยคสช.กว่า 6 เดือนหลังจากผู้บัญชาการทหารบกประกาศกฎอัยการศึกเดินบนเส้นทางอำนาจทั้งหัวหน้าคณะรัฐประหารและผู้นำประเทศ
ก็อย่าไปตีกันอย่างนี้ที่ตีกันไปตีมาอย่างนี้มันทำไม่ได้
กระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมา ความเป็นไปได้ที่จะยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึก
ก็ยังไม่ทำก็ ไอ้คนที่ทุจริตมีนะเขาเพื่ออดีตมีแต่เขาไม่กลัวหรอกอะไรเข้ามา
ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้งท่ามกลางกระแสเรียกร้องสิทธิ์การแสดงออก
อะไรเข้ามา การที่ผมเข้ามาแล้วทำแก้ปัญหาให้เข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดความเป็นธรรมหรือแก้ปัญหาที่มันมีความขัดแย้งกันผมถามว่าผมทำผิดตรงไหน หรือผมทำอะไรที่มันเสียหายหรือยังที่มันร้ายกาจร้ายแรง ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนผมเคยทำอย่างนั้นหรือยัง อะไรผมอาจจะไม่ใช่ประชาธิปไตย 100% แต่ผมถามว่าการที่เป็นประชาธิปไตย 100% แล้วทำอะไรได้ครับประเทศไทยมาได้บ้างผมถามที่ไปหาคำตอบให้ผม อะไรพูดไปเดี๋ยวก็ไปลามปามไปทะเลาะคนโน้นนี่อีกไหม วันนี้ดูที่เราทำอะไรบ้างรู้ไหมว่าทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้รู้ไหมพูดในห้องเมื่อกี้ฟังมั้ยไหม
มีข้อสังเกตจากนักสังเกตการทางการเมืองต่อความเหมาะสมของการใช้กฎอัยการศึก และระยะเวลาของการใช้กฎหมายพิเศษฉบับนี้ในสถานการณ์ที่อยู่ระหว่างปฏิรูปประเทศ
ผมคิดว่ามันใช้มานานเกินไปและคนก็เบื่อคือปกติกรณีการศึกมันไม่ควรจะใช้นานนะฮะ กำลังพูดถึงเรื่องการปฏิรูปอ่ะเพราะฉะนั้นคนก็อยากจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นกฎอัยการศึกนี่มันจะดูล้าสมัยไปแล้วที่ปัญหามันไม่เกี่ยวกับรัฐประหารโดยตรงมันเกี่ยวกับปัญหาของชาวบ้านนะ
ครับ
รวมทั้งเรื่องคนเขาอยากจะ เสนอแนะเรื่องปฏิรูปเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่างๆด้วยมันก็เป็นเรื่องที่คนเขาอยากต้องแสดงออกอ่ะมันถึงจุดที่ต้องแสดงออก
วันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่าจะยังไม่ยกเลิกแน่นอน อย่างนี้จะกลายเป็นเติมเชื้อไฟให้กับกลุ่มที่เห็นต่างไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าเขาตีความแบบเข้มงวดไปหน่อยถึงไม่มีกฎอัยการศึกเขาก็ควบคุมได้นะครับเพราะว่ามันมีกฎหมายอื่นๆไง
เว็บไซต์ change.org มีนักวิชาการและนักกิจกรรม 102 คนทำกิจกรรมลงชื่อสนับสนุนแถลงการยกเลิกกฎอัยการศึก มีผู้ร่วมลงชื่อแล้วกว่า 2,500 รายชื่อ เรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกเพื่อสิทธิและเสรีภาพในการเคลื่อนไหวประเด็นปัญหาของประชาชน ด้านองค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch ส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาวาระที่เป็นประเด็นสำคัญด้านสิทธิมนุษยชน
นั้นมีประเด็นอะไรบ้างและประเด็นต้นๆที่เราเสนอถึงพลเอกประยุทธ์เลยก็คือ
โดยเฉพาะประเด็นที่เล็งเห็นว่ามีความสำคัญในลำดับต้น
การฟื้นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการแสดงออกนะครับการชุมนุมการรวมตัวการทำกิจกรรมทางการเมืองอย่างสันติ
คือฟื้นสิทธิพื้นฐานการแสดงออก และเรียกร้องให้พิจารณาทบทวนการบังคับใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศ
เหล่านี้เนี่ยเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นที่เราเสนอแนะไปยังพลเอกประยุทธ์นะครับ
อุรชัยสอนแก้วไทย PBS รายงาน
สื่อต่างชาติหลายสำนักรวมถึงโซเชียลมีเดียก็ได้รายงานต่อเนื่องนะคะกรณีที่ผู้ที่แสดงกิจกรรมทางการเมืองด้วยการชู 3 นิ้วเหมือนกับเนื้อหาในหนัง The Hunger Games ถูกควบคุมตัวไปค่ะ Mashable.com หนึ่งในโซเชียลมีเดียที่เป็นที่นิยมอย่างสูงรายงานว่าหนังเรื่อง The Hunger Games ได้จุดประกายให้เกิดกลุ่มต่อต้านรัฐบาลในชีวิตจริงในไทย และได้อ้างคำพูดของคุณสุนัยผาสุขที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยว่าความรู้สึกต่อต้านรัฐประหารยังเกิดขึ้นและรอวันปะทุเพราะว่าสถานการณ์ในไทยยังไม่อยู่ในภาวะปกติ Deadline.com รายงานโดยอ้างคำพูดของนักศึกษาคนหนึ่งที่ไปร่วมกิจกรรมชวนกันไปดูหนัง The Hunger Games เมื่อวานนี้ว่าเนื้อหาในภาพยนตร์สะท้อนสถานการณ์ในไทยเมื่อผู้คนรู้สึกว่าถูกปิดกั้นการแสดงออกจึงต้องการต่อต้านและต่อสู้และการต่อสู้เพื่อไปดูหนังสักเรื่องก็ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน สำนักข่าว RT ของรัสเซียรายงานว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นด้วยการแสดงออกเงียบๆอย่างกล้าหาญเกิดขึ้นหลังจากมีความพยายามประท้วงในหลายพื้นที่ของไทยในช่วงเดือนพฤษภาคมโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ต่อต้านการรัฐประหารแต่ถูกควบคุมโดยตำรวจ Sydney Morning Herald ของออสเตรเลียรายงานว่าจนถึงขณะนี้รัฐบาลมีคำสั่งปิดเว็บไซต์ไปมากกว่า 200 เว็บไซต์ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและการบังคับใช้กฎอัยการศึกซึ่งห้ามผู้คนชุมนุมกันมากกว่า 5 คนขึ้นไป แต่ 6 เดือนผ่านไปหลังการรัฐประหารรัฐบาลกำลังเผชิญกระแสเรียกร้องหนักขึ้นให้ยกเลิกกฎหมายพิเศษ นอกจากประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ทางการเมืองแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีในขณะที่ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลก็ได้ระบุถึงการพัฒนาเศรษฐกิจไทยเพื่อที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะคะแต่ดูเหมือนจะมีอุปสรรคกับการพยายามนึกถึงคำคำหนึ่งที่นึกยังไงก็นึกไม่ออกค่ะ
พูดแต่เพียงว่าเรา กำลังปรับในเรื่องของการค้างทุนในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเช่นการตั้งศูนย์ One Stop Service ลดขั้นตอนมีแต่ทำให้สะดวกขึ้นไม่ได้มีเพื่อจะไปตัดทุกคนไม่ใช่ยืนยัน นะเมื่อวานนี้พูด ต่างประเทศก็มาถามผมเรื่องนี้มันทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาก็เลยไม่กล้าจะลงทุนผมยืนยันว่ากติกาเดิมยังมีผลทุกอย่างเหมือนเดิมยังไม่ได้แก้ไขนะสองก็คือเราจะไปลดขั้นตอนให้ขึ้นให้รวดเร็วขึ้น ใช้การบริการ One Stop Service ให้ได้แล้วก็อะไรใช้ในการซื้อขายการอะไรต่างๆทาง Single Window ให้ได้นะใช้ E อะไร E อะไรนะ E อะไรไอ้ยิงใกล้ๆตอบช่วยไม่ได้เลยE-commerce E อะไรสักอย่างอ่ะ E อิเล็กทรอนิกส์อ่ะ economy นั่นแหละมันต้องพัฒนาไปอย่างนั้นแล้วไอ้ยิงใกล้ๆช่วยไม่ได้ มาถามแบบหนีหมด